ถึงคราวของท่านแล้ว บุญนำพาวาสนานำส่ง ใครที่เลื่อนผ่านมาเจอคลิปนี้ ไม่ใช่เรื่องบังเอิญของท่านนะครับ มีแค่คนที่มีบุญญาธิการเท่านั้น ที่จะต้องเลื่อนผ่านมาเจอคลิปนี้ เพราะว่าในปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบแปด สำหรับใครที่เกิดในราศีดังต่อไปนี้ เป็นปีที่เต็มไปด้วยโอกาสใหม่ๆและความมั่นคง คุณจะได้รับผลลัพธ์ที่ดี จากความพยายามที่ผ่านมา ไม่ว่าจะเป็นในด้านการงาน การเงิน และความสัมพันธ์ และเป็นปีที่ตัวของท่านนั้น จะได้เห็นผลลัพธ์จากความมุ่งมั่น และความพยายาม ที่ตัวของท่านนั้นได้สร้างมันมา ตัวของท่านนั้นมีโอกาสจะได้รับการเลื่อนตำแหน่ง หรือได้รับโปรเจกต์ที่สำคัญในสายงาน งานที่เกี่ยวข้องกับการวางแผน การจัดการ หรือการวิเคราะห์ ทุกสิ่งทุกอย่างจะส่งผลดีอย่างมาก และปีนี้การเงินของท่านนั้น อยู่ในเกณฑ์ที่มั่นคงมาก ตัวของท่านนั้น จะมีรายได้ที่ต่อเนื่องจากงานประจำ และมีรายได้จากงานเสริม ที่ตัวของท่านนั้นได้ลงทุน หรือธุรกิจส่วนตัวของท่านนั่นเองครับ ชาวลัคนาราศีพฤษภใครที่เลื่อนผ่านมาเจอคลิปนี้ ให้ตัวของท่านนั้นรีบเช็คด่วน เพราะว่าแม่นจนน่าตกใจ โหราศาสตร์ดังจากทั่วโลก ได้ทำนายดวงของชาวราศีพฤษภเอาไว้ว่า นับตั้งแต่เดือนนี้ไปจนถึงสิ้นปี ดวงของชาวราศีพฤษภเกิดการพลิกผันครั้งยิ่งใหญ่ ดวงมีเกณฑ์จะร่ำรวยแบบไม่ทันตั้งตัว ดวงของท่านนั้นพุ่งขึ้นอย่างหนัก ตัวของท่านมีเกณฑ์ที่จะได้จับเงินมากถึง สองร้อยห้าสิบ ล้านบาท นับตั้งแต่เดือนนี้เป็นต้นไป ดวงของท่านนั้นน่าตกใจเป็นอย่างมาก ไม่ว่าจะเป็นดวงทางด้านการงาน ไม่ว่าจะเป็นดวงทางด้านการเงิน ไม่ว่าจะเป็นดวงทางด้านโชคลาภ ไม่ว่าจะเป็นดวงทางด้านความรักของท่านนั้น พุ่งขึ้นแรงมา ดีกันไปหมดทุกอย่าง ดีแบบก้าวกระโดด แบบที่ตัวของท่านนั้น แทบจะตั้งตัวกันแทบไม่ทัน ดวงของท่านนั้นไม่ว่าจะทำการงานอะไร ก็ดีกันไปหมดทุกอย่างดีแบบลังเอาไว้ก็ไม่อยู่ฉุดเอาไว้ก็ไม่อยู่ จะเปลี่ยนจากดวงที่ร้ายๆให้กลับกลายมาเป็นดวงดี จะเปลี่ยนจากดวงที่ไม่มี จนทำให้ตัวของท่านนั้นกลับกลายมาเป็นเศรษฐี แบบที่ตัวของท่านนั้นไม่ทันที่จะตั้งตัวแล้วชาวลัคนาราศีพฤษภทุกท่านครับ ดวงของท่านในเดือนนี้ดวงเศรษฐีเปิด ไม่ว่าตัวของท่านนั้นจะหยิบจับสิ่งใดก็เป็นเงินเป็นทองไปกันหมดไม่ว่าตัวของท่านนั้นจะคิดจะหวังอยากจะทำอะไร ก็จะประสบความสำเร็จกันไปหมดทุกอย่างท่านที่เกิดในราศีพฤษภสิ่งที่ไม่คาดคิดจะเกิดขึ้นชะตาชีวิตพลิกเปลี่ยนเตรียมตัวกันเอาไว้ให้ดีเพราะว่าบุพกรรมเก่าได้มาถึงแล้วเคราะห์เขียนหมดไป ชะตาชีวิตพลิกเปลี่ยนเตรียมตัวรับทรัพย์ก้อนใหญ่นับตั้งแต่เดือนนี้เป็นต้นไป ชีวิตของท่านนั้นจะไม่เหมือนเดิมอีกต่อไปแล้ว โชคครั้งยิ่งใหญ่จะหล่นทับ ชีวิตถึงคราวรู้ไว จะเอาอะไรมากีดกันก็ไม่อยู่ให้ตัวของท่านนั้นเตรียมตัวเตรียมใจกันเอาไว้ให้ดีสำหรับท่านใดที่เกิดในราศีพฤษภ บอกได้เลยว่าตัวของท่านนั้นกำลังจะมีโชคครั้งยิ่งใหญ่ ตัวของท่านกำลังจะถูกหวยรวยทรัพย์รวยโชคตั้งแต่นี้ต่อไป ชีวิตของท่านนั้นจะเปลี่ยนไปอย่างหนักความร่ำรวยครั้งยิ่งใหญ่จะเข้ามาแทนที่ท่านใดที่ฟังคลิปนี้จนจบบอกได้เลยว่าชีวิตของท่านนั้นจะไม่เหมือนเดิมอีกต่อไป ดวงทางด้านการเงินและดวงทางด้านการงานจะพุ่งขึ้นอย่างหนักถ้าหากว่าใครที่เลื่อนผ่านคลิปนี้ไปแล้วบอกเลยว่าตัวของท่านนั้นพลาดอย่างหนักสำหรับท่านใดที่ไม่เชื่อนั้นห้ามลบหลู่เป็นอันขาด ให้ตัวของท่านนั้นพิมพ์คำว่าสาธุมาสามครั้ง พร้อมกับเดือนเกิดวันเกิดปีเกิดมาเพื่อส่งกระแสบุญเหล่านี้ ให้ไปถึงสากลโลกเพื่อให้คนที่เกิดในราศีพฤษภนั้นให้ได้รับความโชคดีไปตลอดชีวิตให้ชีวิตมีเงินมีทองเหลือกินเหลือใช้จากนี้เป็นต้นไป ชีวิตของท่านและครอบครัวของท่านนั้นกำลังจะพบกับความโชคดีเงินก้อนใหญ่งานก้อนโตกำลังหลั่งไหลเข้ามาหาตัวของท่านแล้วท่านและครอบครัวของท่านนั้นจะหลุดพ้นจากความลำบากต่างๆนับตั้งแต่วันนี้เดือนนี้เป็นต้นไป
สิ่งที่ท่านนั้นไม่เคยได้ท่านก็จะได้ สิ่งที่ท่านนั้นไม่เคยมีท่านก็จะมี ดวงของมหาเศรษฐีมาถึงมือของท่านแล้ว บอกได้เลยว่า ดวงของท่านในเดือนนี้เหล่าเทวดาได้ลงมาปกปักรักษา จะมีโชค จะมีลาภก้อนใหญ่หลั่งไหลเข้ามา จะได้มีเกณฑ์เป็นมหาเศรษฐี จะมีเงินและทองไหลเข้ามาแบบไม่หยุดยั้ง ให้ตัวของท่านนั้นเตรียมรับทรัพย์แบบไม่ทันตั้งตัว เตรียมตัวเปิดกระเป๋ารับโชคกันได้เลยครับ ชาวลัคนาราศีพฤษภทุกท่านครับ ก่อนที่จะเข้าไปรับชมรับฟัง ให้ตัวของท่านนั้นทำพิธีการชำระล้างกรรมเก่า เพื่อต้อนรับโชควาสนาครั้งยิ่งใหญ่ ที่จะเข้ามาหาตัวของท่าน โดยให้ตัวของท่านนั้นตั้งนะโมสามจบ แล้วให้ตัวของท่านนั้นพิมพ์คำว่า สาธุ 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 สัพพพุทธานุภาเวนะ สัพพธัมมานุภาเวนะ สัพพสังฆานุภาเวนะ ขออานุภาพแห่งคุณพระพุทธ ขออานุภาพแห่งคุณพระธรรม ขออานุภาพแห่งคุณพระสงฆ์ จงลงมาปกปักรักษาตัวของข้าพเจ้า และครอบครัวของข้าพเจ้าด้วยเถิด โอม สาธุ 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 นับแต่นี้ต่อไป ขอให้ข้าพเจ้าดวงเปิดการงานเปิดการเงินเปิดความรักเปิดชีวิตเปิด ข้าพเจ้าจะนำเงินก้อนที่ได้ไปสร้างบุญกุศลสร้างแต่กรรมดี สร้างประโยชน์ให้แก่สังคมต่อไปขอสิ่งศักดิ์สิทธิ์จงประทานพร ให้แก่ตัวของข้าพเจ้าด้วย ให้ตัวของข้าพเจ้านั้นมีเงินมีทอง เหลือกินเหลือใช้ เหลือเก็บไม่ขาดมือมีเงินใช้ไม่ขาดสาย มีช่องทางในการทำมาหากิน ให้ตัวของข้าพเจ้านั้นได้ลายล้อมไปด้วยแต่สิ่งดีๆ เป็นลูกรักของสิ่งศักดิ์สิทธิ์เทพทั้งหลายเทวดาทั้งหลาย มีความเจริญรุ่งเรืองเพิ่มพูนต่อไปแบบนี้ไม่จบไม่สิ้น ให้ตัวของข้าพเจ้านั้นร่างกายสุขภาพแข็งแรง สามารถสร้างคุณงามความดีได้ต่อไป ตลอดจนสิ้นอายุขัย นิพพานังปัจจโยโหตุสาธุด้วยเถิน ทุกท่านครับ ตามตำราโหราศาสตร์ที่เก่าแก่และศักดิ์สิทธิ์นั้น ได้ทำนายเกี่ยวกับดวงของชาวราศีพฤษภเอาไว้ว่า ตัวของท่านนั้นจะไม่ลำบากอีกต่อไป เพราะว่าปีนี้ราหูนั้นได้เคลื่อนย้ายครั้งยิ่งใหญ่ ทำให้ตัวของชาวราศีพฤษภนั้นได้พบเจอแต่กับความโชคดี ไม่ว่าจะหยิบจับสิ่งใดก็เป็นเงินเป็นทองไปกันหมด ดวงชะตาของชาวราศีพฤษภนับตั้งแต่เดือนนี้ไปจนถึงสิ้นปี ดวงชีวิตจะพลิกผัน จากดวงชะตาที่เคยลายๆก็จะกลับกลายมาเป็นดวงดี จากที่ไม่เคยมีนับตั้งแต่เดือนนี้เป็นต้นไป จะได้กลายเป็นเศรษฐีเงินล้าน แบบที่ตัวของท่านนั้นไม่ทันที่จะตั้งตัว จากเมื่อก่อนเรื่องของเงินเงินทองทองที่เคยฝืดเคืองอยู่บ้าง แต่นับจากนี้เป็นต้นไป การเงินของท่านนั้น ก็จะดียิ่งทวีคูณมากยิ่งขึ้น จนทำให้ตัวของท่านนั้นนำเอาเงินก้อนนี้ เอาไปปลดหนี้ปลดสินให้แก่ครอบครัวได้ แถมยังได้นำเงินก้อนนี้นั้นไปซื้อบ้านหลังใหม่ รถคันใหม่ป้ายแดงได้อีกด้วย ดวงชะตาของชาวราศีพฤษภนับตั้งแต่เดือนนี้ไปจนถึงสิ้นปี ไม่ว่าจะหยิบจับสิ่งใดก็เป็นเงินเป็นทองไปกันหมด ไม่ว่าจะทำการค้าขายสิ่งใด ก็จะมีกำลิกำไร หรือว่าจะทำธุรกิจใดๆ ก็จะประสบความสำเร็จแทบทุกอย่าง ดวงของชาวราศีพฤษภ นับตั้งแต่เดือนนี้ ดวงของท่านนั้นได้ตกถูกดวงของลูกเศรษฐี ตกถูกดวงของคนมั่งมี นั่นก็หมายความว่า นับตั้งแต่เดือนนี้เป็นต้นไป ตัวของท่านนั้นจะมีบุคคลที่มีอำนาจ บุคคลที่มีบารมีมากมาช่วยอุปถัมภ์ในทุกด้าน คนที่เกิดในราศีพฤษภดวงในเดือนนี้ถือว่าเป็นดวงเปิดโภคทรัพย์ นั่นก็เป็นเพราะว่าดวงดาวได้เคลื่อนย้ายราหูได้เปลี่ยนแปลง จากเมื่อก่อนที่ตัวของท่านนั้นทำอะไรก็ไม่เคยสำเร็จ พอตกมาเดือนนี้ทุกสิ่งทุกอย่างนั้นก็ง่ายดังกับว่ามีเทวดามาช่วยเหลือ ไม่ว่าจะทำอะไรนั้นก็ดูเหมือนว่าจะง่ายแบบผิดสังเกตจนแทบตกใจ ดวงชะตาของชาวราศีพฤษภที่โดดเด่นที่สุดในเดือนนี้นั้นก็ดูเหมือนว่าจะเป็นดวงทางด้านโชคลาภไม่ว่าจะซื้อหวยแบบไหน สอง สาม สี่ตัว รวมไปถึงรางวัลที่หนึ่งเงินแสนเงินล้านก็ดูเหมือนว่าชาวราศีพฤษภนั้นจะได้ดังความปรารถนา โดยที่หลีกเลี่ยงไม่ได้ เพราะส่วนใหญ่แล้วท่านที่เกิดในราศีพฤษภเกิดมามักจะเป็นคนพิเศษกว่าคนทั่วไป ใครที่เกิดในราศีนี้ ตัวของท่านนั้นไม่ต้องกลัวที่จะลำบาก เพราะว่าใครที่เกิดในราศีพฤษภเป็นคนที่เหล่าเทวดาและทวยเทพทั้งหลายคอยปกปักรักษา ตัวของท่านนั้นเกิดมาชาตินี้จะต้องได้เป็นเศรษฐีอย่างแน่นอน แต่ในช่วงต้นของชีวิตนั้น ตัวของท่านนั้นอาจจะลำบากอยู่บ้าง แต่ตัวของท่านนั้นไม่ต้องเป็นกังวลไป เมื่ออายุข้ามเบญจเพสไปแล้ว ชีวิตของท่านนั้นจะได้พบเจอแต่สิ่งดีๆ จะมีทรัพย์สินก้อนใหญ่หลั่งไหลเข้ามาหาตัวของท่าน ไม่ว่าจะทำอะไรตัวของท่านนั้น ก็มักจะมีผู้หลักผู้ใหญ่ ที่คอยให้ความอุปถัมภ์ค้ำชู ท่านที่เกิดในราศีพฤษภ บางคนอาจจะยังสงสัยอยู่ในใจว่า ทำไมตัวของเรานั้นก็เกิดในราศีนี้เหมือนกัน แต่ทำไมยังทุกข์ยากลำบากอยู่ นั่นก็เป็นเพราะว่ากรรมเก่า ที่ท่านนั้นได้สร้างมาหลายภพหลายชาติแล้ว ตัวของท่านนั้นยังใช้ไม่หมด จึงทำให้ปัจจุบันนี้ ตัวของท่านนั้นยังทุกข์ยากลำบากอยู่ แต่ว่าตัวของท่านนั้นไม่ต้องเป็นกังวลไป เพราะว่าคนที่เกิดในราศีพฤษภเป็นคนที่เหล่าเทวดาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายได้ส่งลงมาเกิด เป็นคนที่มีบุญญาธิการมาก ดังนั้นในคลิปนี้เอง ตัวของอาจารย์นั้นจึงได้รวบรวมเอาเคล็ดลับหรือว่าวิธีการแก้กรรม เพื่อชำระล้างกรรมเก่า และเพื่อเปิดดวง โหราศาสตร์ท่านเรียกว่าการเบิกบุญเก่าออกมาใช้ ที่ผู้คนมากมายได้ทำมาแล้ว และได้เห็นว่าได้ผลทันตาเห็น ซึ่งตัวของอาจารย์ได้รวบรวมเอาห้าเคล็ดลับ ถ้าหากว่าใครทำตามห้าเคล็ดลับนี้ได้ครบทุกข้อแล้ว ชีวิตของท่านนั้นนับแต่นี้ต่อไป จากที่ตัวของท่านนั้นยังดวงตกดวงไม่ดีดวงไม่ขึ้น ก็จะทำให้ดวงของท่านนั้นจากที่ดวงร้ายจะกลับกลายมาเป็นดวงดี จากที่ตัวของท่านนั้นไม่เคยได้ไม่เคยมี ก็จะทำให้ตัวของท่านนั้นกลับกลายมาเป็นเศรษฐีภายในชั่วข้ามคืนนั่นเองครับ ถ้าหากว่าพร้อมกันแล้ว เราไปรับชม เราไปรับฟัง พร้อมๆกันเลยครับ เคล็ดลับวิธีการแก้กรรมข้อที่หนึ่งคือให้ตัวของท่านนั้นทำการขอเข้ามาพ่อแม่ หรือว่าบิดามารดาของท่าน อย่าทำให้พ่อแม่นั้นเสียใจ หรือเป็นทุกข์ใจอย่างเด็ดขาด คอยซื้ออาหารดีๆ หรือหมั่นมาดูแลท่านบ้าง วิธีการแก้กรรมข้อนี้จะทำให้ชีวิตของท่านนั้นเจริญรุ่งเรือง ทำอะไรก็ดีกันไปหมดทุกอย่าง ไม่ว่าตัวของท่านนั้นจะทำการค้าขาย หรือว่าจะประกอบการงานอะไร ก็จะราบรื่นหมดทุกอย่าง ทำอะไรก็ดี ทำอะไรก็ขึ้นก็เกินกันไปหมดทุกอย่าง ถึงแม้ปัจจุบันนี้ ตัวของท่านนั้นจะจนหรือลำบากมาก ก็จะทำให้ชีวิตของท่านนั้นร่ำรวยขึ้นทันตาเห็นได้ เคล็ดลับวิธีการแก้กรรมข้อที่สอง คือให้ตัวของท่านนั้น รักษาศีลห้าหรือศีลแปด ให้ทำได้ในข้อใดข้อหนึ่ง ไม่ศีลห้าก็ศีลแปด ไม่ศีลแปดก็ศีลห้า ให้ตัวของท่านนั้นรักษาอย่าให้ขาดแม้แต่ข้อเดียว การแก้กรรมในข้อนี้จะทำให้ตัวของท่านนั้นเป็นที่รักของเหล่าเทวดา เป็นที่รักแก่เหล่ามนุษย์และอมนุษย์ทั้งหลาย ไม่ว่าตัวของท่านนั้นจะเดินทางไปที่ไหน ก็จะมีเหล่าเทวดาคอยปกปักรักษา และคอยช่วยเหลืออยู่ตลอดเวลา เคล็ดลับวิธีการแก้กรรมข้อที่สาม คือให้ตัวของท่านนั้นหมั่นในการให้ทาน ไม่ว่าจะให้ทานแก่พระอริยะเจ้า ทานให้แก่คณะสงฆ์ ทานให้แก่คนยากไร้ หรือว่าทานให้แก่สัตว์อนาถาต่างๆ ถ้าหากว่าใครที่สามารถทำในข้อนี้ได้ ตัวของท่านนั้นจะมีโชคลาภในทางด้านการค้าขาย ทำอะไรก็เจริญรุ่งเรืองกันไปหมดทุกอย่าง เงินนั้นจะไหลนอง ทองนั้นจะไหลมา หาตัวของท่าน แบบที่ตัวของท่านนั้นไม่คาดคิดคาดฝัน เคล็ดลับวิธีการแก้กรรมข้อที่สี่ คือให้ตัวของท่านนั้นหมั่นในการนั่งสมาธิภาวนา นั่งอย่างน้อยไม่ให้น้อยกว่าห้านาที ยิ่งนั่งนานเท่าไหร่ยิ่งดี ถ้าหากว่าใครที่สามารถทำในข้อนี้ได้ จะทำให้ชีวิตของท่านนั้นมีกินมีใช้ไม่ขัดสน เงินจะไหลนอง ทองจะไหลมา เหล่าเทวดาและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย จะลงมาปกปักรักษา เดินทางไปที่ไหนก็จะเดินทางปลอดภัย เคล็ดลับวิธีการแก้กรรมข้อที่ห้า คือให้ตัวของท่านนั้นหมั่นในการไหว้พระสวดมนต์ ไม่ว่าจะเป็นสวดมนต์เช้า หรือว่าสวดมนต์เย็น ให้ตัวของท่านนั้นหมั่นทำอย่าให้ขาด เคล็ดลับในข้อนี้ จะทำให้ตัวของท่านนั้นมีอำนาจวาสนา เป็นที่รักเป็นที่เคารพของเหล่าเทวดา มาร พรหม และหมู่สัตว์ทั้งหลาย บนโลกใบนี้และทั่วสากลโลก ชาวราศีพฤษภทุกท่านครับ ถ้าหากว่าใครที่ทำตามห้าข้อนี้ได้ ชีวิตของท่านนั้นจะไม่มีทางลำบากอย่างแน่นอน ถึงแม้ชีวิตในตอนนี้จะจนหรือลำบากมาก แต่ถ้าหากว่าตัวของท่านนั้นได้ทำตามห้าข้อที่ตัวของอาจารย์ได้บอกไปแล้ว ตัวของท่านนั้นจากที่ชีวิตที่เคยลายๆก็จะกลับกลายมาเป็นดี จากที่ชีวิตที่ไม่เคยมั่งไม่เคยมี ก็จะกลับกลายมาเป็นเศรษฐี แบบที่ตัวของท่านนั้นไม่ทันที่จะตั้งตัว แบบที่ตัวของท่านนั้นไม่คาดคิดไม่คาดฝันนั่นเองครับ สุดท้ายนี้ขออวยพรให้ทุกท่านที่แชร์คลิปนี้ออกไป ให้ได้พบเจอแต่กับความโชคดี ไม่ว่าจะอยู่แห่งหนไหนก็ขอให้มีแต่ความสุข และสำหรับท่านใดที่กำลังพบเจอกับโรคภัยอยู่ ก็ขอให้หายจากโรคภัยนั้น เงินและทองไม่ว่าจะอยู่แห่งหนไหน ก็ขอให้หลั่งไหลมาเทมา เทวดาทุกชั้นฟ้า จงลงมาปกป้องคุ้มครอง ไม่ว่าตัวของท่านนั้นจะเดินทางไปที่ไหน ก็จะเดินทางปลอดภัย หมู่มาร ไม่ว่าจะอยู่นรกขุมไหน ก็อย่าคิดที่จะมาใกล้ด้วยเถิน สาธุ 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 สาธุ